สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณคะอ่ะอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้นะ บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไอตัวเสื้อกีฬาคอปกงาน oversize นะคะ มาเปิดเนาะ สายสปอร์ตนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ขายพวกงานกีฬาอยู่นะคะ มาชมรีวิวก่อนแล้วค่อยตัดสินใจซื้อได้ไม่ว่ากัน ตัวนี้นะคะเป็นงานดาเลีย 097 ดาเลีย 097 นะคะ เป็น เสื้อกีฬาคอปก oversize นะคะ แขนสั้น นะลูกค้า 40 โล เป็นงาน US นะคะกระสอบละ 2,900 บาท รีวิวก็เหมือนเดิมจะส่งให้ฟรี รับเองลดไปเลย 300 นะคะ เดี๋ยวขอแชร์ก่อนแล้วค่อยเปิดกระสอบเนาะ เสื้อกีฬา เสื้อกีฬา โอเค มาจ้า อุ้ย โอ้โอ นี่ อันนี้ใช่เสื้อบอลหรือเปล่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่รู้แท้หรือว่าไม่แท้นะ อ่ะ ป้ายนี้นะคะ ดาเลีย 097 นะคะ นี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ของแท้ไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ อุ้ย ว่าแต่คอนี่ อันนี้ น่าจะแท้ไหมอ่ะเพราะมันมีคอเสื้อ เนาะ แม่นบอกคุณลูกค้า นี่นะจ๊ะ ตัวนี้กระสอบละ 2,900 บาทนะคุณลูกค้า 2,900 บาทรีวิวจะส่งฟรีนะคะเหมือนเดิมรับเอ็นลด300นะคะ เมื่อกี้ Adidas อันนี้ Under นะคะเพราะงานแบรนด์ก็จะมีปนมาเนาะ งานแบรนด์ก็จะมีปนมาเลยนะคะ พวกแบรนด์กีฬา ไซส์ก็ XL ขึ้นนะคะจนถึงประมาณ 3X 4X ประมาณนี้แหละ ไม่ได้ใหญ่มาก เสื้อกีฬามันใส่สบายนะคุณลูกค้าเพราะว่าผ้ามันเย็น อากาศร้อนๆแบบบ้านเราเนี่ยน่าจะขายดีนะคะผู้ใหญ่น่าจะชอบใส่นะคะ ไว้ผู้ใหญ่อะน่าจะชอบใส่ วัยรุ่นก็ใส่ได้ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้ใส่ได้หมดถ้าสดชื่น ไม่สดชื่นก็ใส่ได้ <laughs> เล่นอะไรอะแม่ค้าเล่นอะไร ลืมเช็คเสียงคุณลูกค้าได้ยินเสียงชัดเนาะได้ยินเสียงชัดไหมคะ โอเค2,900 บาทเท่านั้นนะคะจำนวนตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณ170ประมาณโดยประมาณนะน่าจะถึง เดี๋ยวขออนุญาตนับให้อีกทีนึงนะคะตัวนี้อัดก้อนมา40 กิโลนะจ๊ะอันนี้ Under นะคะผม งาน Under นะจ๊ะ ตัวนี้มันเป็นงานเกรด A นะแต่ถามว่ามีเปื้อนมีตำหนิไหมมันก็มีบ้างนะคุณลูกค้า เป็นธรรมดาของงานมือสองนะคะ นี่จ้า Under อีกแล้วนะจ๊ะ อาดิดาส เรื่อยๆอ่ะอันนี้ห้อยป้ายมาเลยนะคะ แบรนด์อะไรไม่รู้แต่งานห้อยป้าย โอ้ไนกี้นะคะ แบรนด์ก็ติดมาเยอะอยู่นะ พวกงานแบรนด์กีฬาก็ติดมาเยอะอยู่นะคะ ไนกี้สีขาว เนื้อผ้าดีมากเลยนะ ไม่น่ามีลูกค้าท่านไหนที่คอมเมนต์มาแล้ว หนูไม่ได้ตอบอ่ะ บางทีมันไม่ขึ้นนะคะ บางทีคอมเมนต์ของคนอื่นที่ตอบอ่ะ บางทีมันขึ้นนะ มันขึ้นแต่ลูกค้าบางท่านไม่รู้เป็นไรนะ มันไม่ขึ้นช่วงที่แบบช่วงตอนไลฟ์สดอะค่ะ มันจะไปเห็นตอนที่เราไลฟ์เสร็จแล้วอะ ลูกค้าท่านไหนที่ไม่ได้ตอบต้องขออภัยอย่างสูงนะคะคุณลูกค้าค่ะ มันไม่ขึ้นจริงๆ มันไม่เห็นจริงๆ ตัวนี้นะคะจะเป็นรหัสดาเลีย097อันนี้พูม่านะจ๊ะ ดาเลีย097นะคะคุณลูกค้าจ๋า เป็นเสื้อคอปกนะคะ เป็นงานกีฬา เสื้อกีฬาคอปกนะเรียบเรียงคำพูดก่อน เสื้อกีฬาคอปกโอ้อันนี้อาดิดาสมองแทบไม่เห็นแบรนด์เพราะน้องปักเป็นแบรนด์สีฟ้าเหมือนสีเสื้อ นะคะ ตัวนี้เสื้อกีฬาคอปกเป็นงาน oversize นะคุณลูกค้า เป็นงาน oversize นะคะ ไซส์จะอยู่ที่ประมาณไซส์ XL ขึ้น นี่ไซส์ XL ก็ประมาณนี้นะคะ XL ประมาณนี้ ไม่ใหญ่มากนะ ไซส์ XL จนถึงประมาณ 3XL นะคะ Nike 40 กิโลจำนวนตัวเดี๋ยวขออนุญาตนับให้อีกทีนึงว่าได้กี่ตัว ก็ประมาณ 170 อันนี้ under ไซส์ละ เสื้อเซเว่นก่อน อ่ะลืมบอกว่ามันเป็นงานรวมชายหญิงนะคุณลูกค้า มันเป็นงานรวมชายหญิงนะคะ มีผู้หญิงติดมาบ้าง แต่ส่วนมากจะเป็นงานผู้ชายเนาะ ส่วนมากจะเป็นออกเป็นแบบทรงผู้ชาย แต่ทรงผู้หญิงมีติดมาบ้าง แต่ไม่เยอะนะคะ เฮ้ยสีชมพู โคลัมเบีย สีสวยอ่ะ ของโคลัมเบียนะจ๊ะ มีสีเขียว เห็นว่ามันชอบมีตราตรงนี้มันเสื้อบอลอะมันชอบมีตราตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็นเสื้อบอลไหม ดูกันเอาเองนะจ๊ะ <laughs> รู้จักแค่ไม่กี่ทีมนะเสื้อบอลเห็น บางทีมก็ไม่รู้จัก อาดิดาสอาดิดาสเนี่ยภาพแบบนี้ลูกค้าบอกว่าขายง่าย เนี่ยภาพแบบเนี้ย ผ้านิ่มๆลื่นๆ เนื้อผ้าดีมากเลยนะลูกค้ายิ่งที่เป็น มันเป็นงานแบรนด์อ่ะอันนี้ของ Adidas นะคะ เนื้อผ้าเขาดีมาก เนื้อผ้าคือเนื้อผ้าใส่สบาย อันนี้ก็ของ Adidas นะคะโอ้ ติดแบรนด์เยอะเหมือนกันนะ ไนกี้นะคะ สีส้ม อันนี้ก็ของ Under นะจ๊ะ พูม่าเอาไม่ใช่ Under มั่วจัง พันนี่มาก แล้วข้อดีพวกงานเสื้อกีฬาเนี่ยคือแบบ ใส่โดยที่ไม่ต้องรีดก็ได้นะลูกค้ามันไม่ได้ยับแบบน่าเกลียดอะ แต่ถ้าเป็นพวกเสื้อผ้าฝ้ายอะคือถ้าไม่รีดอะมันจะแบบยับมาก แต่พวกนี้แบบ ซักแล้วก็สะบัดสะบัดก็คือ ใส่ได้เลย นะคะ โอเค คุณลูกค้าจ๋างานก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ดาเลีย 097 นะคะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อกีฬา oversize นะคะ เป็นงานคอปกทั้งกระสอบเลยนะคุณลูกค้ากระสอบละ 2,900 บาท รีวิวจะส่งให้ฟรี รับเองรับเลย 300 จำนวนตัวประมาณ 170 โดยประมาณเนาะ170 ก่อนนะลูกค้า งานเกรด A ผ้าก็ค่อนข้างใหม่ แต่ถามว่ามีเปื้อนมีตำหนิไหมมันก็มีเป็นธรรมดาของงานมือสองนำเข้านะคะ อ่ะ เราจะ ลาไปด้วยการโชว์ อันนี้ไม่รู้ว่าของแท้ไม่แท้แต่ก็โชว์ไว้ก่อนนั่นแหละลูกค้า เสื้อบอลนะเนาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะ เสื้อบอลใครเป็นทีมนี้ก็มาซื้อกระสอบนี้นะลูกค้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยค่ะ